กลับมากับเย็นนี้มีเรื่องเล่านะครับ ที่ สวท ด่านซ้าย AM 909 กิโลเฮิรตซ์ และอย่าลืมค้นหา สวท ด่านซ้ายใน Google YouTube และ Spotify เพื่อรับฟังแบบออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ มาดูกันในเรื่องของการผลักดันแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ออกนอกประเทศซะนะครับ ให้ไปรับโทษที่ประเทศต้นทางแทนนะครับ ทางด้านพลตำรวจเอกธัชชัย ปีตะนีละบุตร จเรตำรวจแห่งชาตินะครับ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีพงษ์สยาม มีขันทอง รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว แล้วก็พลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์ สุดสงวน รองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และคณะก็ได้เดินทางไปราชการที่สาธารณรัฐเกาหลี พร้อมกันนี้ก็ได้ทำการส่งตัวผู้ต้องหาสัญชาติเกาหลีใต้ 2 ราย กลับไปรับโทษยังสาธารณรัฐเกาหลีนะครับ ผู้ต้องหาชาวเกาหลีใต้จำนวน 2 รายดังกล่าวเนี่ย จากผู้ต้องหาทั้งหมด 19 ราย ที่ถูกตำรวจท่องเที่ยวสถานีตำรวจท่องเที่ยว 4 กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 1 จับกุมและทลายเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์เกาหลีใต้ ในพื้นที่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ 20 กันยายน โดยนายคิมดูซงนะครับ กงสุลตำรวจสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยนะครับ ก็พร้อมด้วยฝ่ายภูมิภาค 2 กองการต่างประเทศร่วมกันผลักดันผู้ต้องหากลับไปยังสาธารณรัฐเกาหลีนะครับ โดยมีตำรวจสาธารณรัฐเกาหลีที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มารับตัวไปดำเนินคดีต่อไป ผู้ต้องหาสัญชาติเกาหลีอีก 17 รายนั้นได้ถูกผลักดันส่งตัวกลับไปดำเนินคดียังสาธารณรัฐเกาหลีก่อนหน้านี้แล้ว ทั้งนี้เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2568 ครับ เวลา 2 นาฬิกาหรือตี 2 นะฮะ ได้รับการประสานจากคุณลียองกุล กงสุลตำรวจจากสถานทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทย เพื่อขอความช่วยเหลือชายสัญชาติเกาหลี อายุ 31 ปี หลังบิดาในประเทศเกาหลีนั้นได้แจ้งว่าบุตรชายถูกบังคับให้ทำงานและถูกทำร้ายร่างกาย พร้อมเตรียมถูกเคลื่อนย้ายไปยังสถานที่ไม่ทราบแน่ชัด เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวรับคำสั่งให้ลงพื้นที่ตรวจสอบตามข้อมูลเบื้องต้นบริเวณซอยชุมชนชายทะเล ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี จนสามารถช่วยเหลือผู้เสียหายได้ที่บ้านหลังหนึ่งโดยปลอดภัย เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม เวลา 10 นาฬิกา จากการสั่งการขยายผลพบว่ามีกลุ่มชาวเกาหลีแล้วก็จีนประมาณ 20 คน พักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ลักษณะทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงร่วมกับสถานทูตเกาหลี เข้าตรวจค้นบ้านหลังดังกล่าว พบผู้ต้องสงสัยรวม 8 รายด้วยกัน เป็นชายสัญชาติเกาหลี 6 ราย หญิงสัญชาติเกาหลีอีก 1 ราย แล้วก็ชายชาวจีน 1 ราย ซึ่งให้การรับสารภาพว่าทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงคนประเทศเกาหลีใต้ จากการตรวจสอบสถานที่ที่ทำงานอาคารพาณิชย์หมู่ 1 ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี พบว่าเป็นสำนักงานปิดทึบชั้น 1 และ 2 ถูกดัดแปลงเป็นห้องทำงาน พร้อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จำนวนมาก ได้แก่โน้ตบุ๊ก 14 เครื่อง คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ 4 เครื่อง และโทรศัพท์มือถือ 15 เครื่อง เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวจึงควบคุมตัวผู้ต้องหา พร้อมกับรายงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี เพื่อที่จะดำเนินการเพิกถอนวีซ่า และนำของกลางส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรห้วยใหญ่ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ